จ้าพี่น้อง ของไอ้ ได้น้ำแล้วจ้า อันนี้อันอิหยังก่อน น้ำบักพร้าวปั่น
น้ำมะพร้าวกับลิ้นจี่ปั่น
อ๋อน้ำบักพร้าวกับลิ้นจี่ปั่นว่าซั่น
อันนี้ชาไข่มุก
อันนี้ชาไข่มุกบ้านเฮา อันไข่มุก
ชาไทยไข่มุก
ชาไทยว่าซั่นว่าไข่มุก ยาย อ๋อ มันมีชาไทยขายพร้อมติ แซ่บคือบ้านเฮาบ่ อันนี้บักพร้าวอ่อน
สิเว้า
บักพร้าวอ่อนปั่นกับลิ้นจี่ แซ่บอยู่ตัวละพี่น้อง พอกินอยู่ พอกินอยู่พี่น้อง ป๊าด ลูกสาวผู้ใดก็มางามแท้ แซ่บค่ะแซ่บ น้องกวางมันสิกินอิ่มง่ายบ่ บ่ฮอด 5 โมงแลง มันสั่งหลายอย่างบัด มาพี่น้อง มากินนำกันจ้า บักพร้าว บักพร้าวปั่น บักปั่น ลิ้นจี่กับมะพร้าวปั่น บักพร้าวปั่น เป็นหอมๆ มันๆ หวานๆ มาซื้อเห็ด เห็ดอีหยังบุ บ่แม่นเห็ดอันนั้นดอก มันบ่แม่นเห็ดอันขายาวคือมื้อนั้นแหม ก็เลยบ่เอาหลาย หลายโพดหั้นบ่เอา ย้านบ่เคยกินเนาะ เห็ดอันใดยายลีบ่เคยกินก็สิบ่เอาหลาย มันเป็นเห็ดอีหยัง เห็ดแบบเคยกินแล้ว แต่ว่ามันคือเป็นดอกงอๆ แงกๆ มันบ่งาม ข้อยก็เลยบ่เอาหลาย เห็ดอีหยัง ได้เห็ดพี่น้อง บ่หลายดอก เอาส่ำนี้ แต่ส่ำนี้ก็แพงเด้ 4 ยูโรพุ้น 4 ยูโรพุ้นเด้พี่น้อง แซ่บ แซ่บอยู่พี่น้อง สดชื่น ข้อยยังบ่มักความเย็น แต่มันสั่งแล้วก็ต้องกิน น้องปอมันก็นั่งถ่าอันนั้นมัน บิงซูจ้ะ นั่งถ่าอยู่ เห็นเขาเฮ็ดแล้วเหรอ แต่เขาบ่ทันมาให้ ยุ่งๆ พูดถึงว่ายุ่งมันก็มาเรื่อยๆ เนาะ
อืม
มากับลูกสาว <laughs> ลูกสาวบ่อยากออกกล้องพี่น้องเฮ้อว่าซั่นเห็นกล้องตื่น
อืดเลย
อืดว่าซั่นมันบ่อืดดอก
มาแล้ว
มาแล้วบิงซู
There you go.
มาแล้วบิงซูเขาบิงซู
มันคือหน่อยเอาบอกให้หันหลัง
แม่ลืมแม่ลืม
มันคือหน่อยเถอะวะ
เอามาโซดู บิงซูมาแล้วหันที่ข้านกดเลย มันต้องซื้อกล้องสองระบบแล้วแม่มาแล้วพี่น้อง บิงซูว่าซั่นเขาว่าจักสิบิงซูบ่บิงซีล่ะ <laughs> กินไปแล้วมันสิบินซูบ่ผู้เจ้าว่าเออ หน้าตาน่ากินบ่พี่น้องจ้ะ ข้อยก็คาแต่โซอยู่ลูกสาวก็ควักไวๆอยู่ ยับเข้ามาใกล้ๆตัว บิงซุงบิงซู ลูกข่อยก็ย้านตะกล้องบัดทีนี้ กระดาษออก มาเด้อมีฮอดใบสะระแหน่ พี่น้องบิงซูประเทศใดนี่มีฮอดใบสะระแหน่ นี่ มิ้น โอ้ยอยู่บ่ยากก็พากันมาซื้อน้ำแข็งกินเนาะ อยู่บ่ยากก็พาแม่มากินน้ำแข็งเลย
เบิ่งแล้ว
มันสิแซ่บปานใดภาษาบิงซูเนาะ มันมักกินมันจมตั้งแต่มื้อเช้าแล้ว น้ำแข็งใสบ้านเฮาแหวบิงซูพะนะโอ้ยกูละเงิด มันก็ละลายในปากกันตัวมันน้อยไปเนาะมันใส่ออกมามันน้อยก็ละลายในปากกันตัวสร้างว่า บิงซู โอ้ย มันละลายเลยมันสิหมดเร็วอยู่พี่น้องเพราะว่ามันละลายเร็ว เอาเข้าลิ้นละลายเลย
แม่ต้องกินให้ครบกินกับผลไม้น้ำ
ก็กินให้ครบแล้วมันนึงกินผลไม้อยู่เลย ก็ว่ามัน ซื่อๆอยู่นี่นะ เบิ่งดูเขาเอามาให้ถ้วยบักใหญ่มันก็ยังว่าน้อยอยู่ ลูกค้าโทรเข้า คลิปนี้ยายนาลีก็บ่มีหยังพี่น้องพาพี่น้องมากินบิงซู น้ำแข็งหิมะ น้ำแข็งหิมะอีหยัง น้ำแข็งใสบ้านเฮาก็คักกันล่ะ มันเอิ้นชื่อเป็นตากินซื่อๆพี่น้องจ๋าลูกสาวผู้ใดพุ่นงามๆ ผู้สาวงามๆพี่น้อง ยายนาลีก็บ่มีหยังดอกพี่น้องพามากินบิงซู ลูกสาวพามากินบิงซูว่าซั่นข้อยก็บ่ว่าบิงซูดอกข้อยว่าน้ำแข็งใสละลายในปากว่าซั่นเดะเพิ่นว่าเว้าคือมันก็หลายตั่วน้ำแข็งใสบ้านเราแหมเนาะอมใส่ในลิ้นมันร้อนแหมเออ น้ำไอ้ลิ้นจี่บักพร้าวปั่นนี่ยังแซ่บกว่า
ใส่น้องกินไปก่อนเนี่ย
ยายนาลีก็ซอยเขากินก่อนป๊าดยังให้ซอยอีกอยู่ มันหลายโพดเว้ยบ่นั้นว่าน้อยว่าซั่น
คุณเหลือมาอีกอยู่
หืออิหยังอีกบ่เนี่ย
แพนเค้ก
มันกินแบบที่ว่าสิบ่กินข้าวแลงเลยตอนนี้
ว่าไปซื้อปลาหมึกไปพันละ
ยามมีใบกะเพราบ่กินมันค่ะ บิงซูอะส้มคือหยังนี่เย็นก็เย็น
อืมกินนะฮอตก็สดชื่นดีเนาะ
อืมมันว่าหยังอีกอย่างหนึ่งว่าซั่นแม่มันนี่ใครอยู่น้ำมาขึ้นเทิงรถเมล์ได้เอาน้องปอสั่งรถหยังก่อน
พี่อ่ะใส่มันอยู่ข้างล่างพี่อ่ะ
สั่งรถหยัง
สั่งรถอย่าง
กูก็คือเห็นแต่สีขาวๆนี่อย่างอื่นบ่
เบอร์รี่ไงผลไม้รวมจะมีเบอร์รี่สตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่
เอาคือว่าอันส่งสั่งไอ้รถอิหยังก่อนละอันเขียวๆมา
ชาเขียวไม่ได้ทำ
อืม
ไม่แซ่บชาเขียวไม่แซ่บน้องๆหมดแล้ว
โอ้ยอันนี้ก็แซ่บหม้องใดส้มกินอันดำๆปานบักเล็บแมวบ้านเราส้ม
บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่แหมปานโอ๊ยบักเล็บแมวบ้านเราคักๆล่ะพี่น้องเอ้ยบักเล็บแมวบ้านเรายังหวานกว่าคลิปนี้ยายนาลีก็บ่มีหยังฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยจ้ายายนาลีก็พามากินบิงซูแล้วก็มากินน้ำบักพร้าวมื้อนี้เข้ามาในเมืองจักหน่อยก็สิกลับแล้วขอให้ FC ของยายนาลีผู้คนติดตามให้ร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย